สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ SuchiRa 634 Tarot เหมือนเดิมนะคะ วันนี้ก็จะเป็นคลิป random เนาะเราไม่ได้อ่าน random กันหลายวันแล้วนะคะ ก็วันนี้จะเป็น random เกี่ยวกับคนที่คุณไม่ได้คุยเนาะอัปเดต energy ของคุณอัปเดต energy ของเขานะคะว่าช่วง full moon นะคะช่วงวันพระ <laughs> คุณและเขาเนี่ยจะเป็นยังไงกันบ้างเนาะผีเข้าผีออกกันอยู่เนาะบางคน จริงๆนะมันมีผลนะคะ ถ้าทางฝั่งตะวันตกอ่ะเขาจะเวลาที่เขาอ่านไพ่อ่ะเขาจะแบบว่ามีความเกี่ยวข้องนะคะ เชื่อมโยงกับ พระจันทร์นะคะ พระจันทร์เต็มดวง พระจันทร์ครึ่งดวงอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าพระจันทร์มันเหมือนกับคล้ายๆว่ามันมีผลต่ออารมณ์แล้วก็ความรู้สึกอะไรอย่างเงี้ย นะเราก็มาลองดูกันสิว่า พระจันทร์เต็มดวงนี้ใครจะแปลงร่างนะคะ <laughs> ใครจะแปลงร่างบ้าง ตัวเขานะคะ จะมีอารมณ์ยังไงเนาะก็ไม่ได้ เล่นๆนะ แต่ว่าไม่อยากให้เครียดนะคะ ทุกคนก็มาฟังกันเป็น entertainment เนาะเพราะว่าเรื่อง การอ่านหัวข้อแบบ random เนี่ย มันไม่ได้เฉพาะเจาะจงนะ คือเราไม่รู้ว่าเราอ่านเรื่องของใครนะคะ แต่ถ้ามันตรงมันก็คือตรงมันก็คือใช่แค่นั้นเองเนาะ เพราะฉะนั้นน่ะ ไม่ต้องคอมเมนต์ว่าโอ๊ยไม่เห็นตรงเลยนะนี่ก็คือไม่ใช่เรื่องของคุณนะคะ ไม่ <laughs> ใช่เรื่องของคุณแค่นั้นเองนะคะ ก่อนดูก็ทำใจก่อนนะ อย่าคาดหวังว่าคนอื่นเขาจะมาอ่านให้คุณทุกครั้งนะไม่ใช่นะคะ ก็ถ้าเป็นของใคร ถ้าคุณอยากจะรับก็รับไป แต่ถ้าคุณคิดว่าคุณไม่ชอบหรืออะไรยังไง ก็ไม่เป็นไรนะคะ กดผ่านไปได้เลยนะ มาเริ่มกันเลยดีกว่านะคะ วันนี้เราจะได้ energy แบบไหนนะคะ ให้กับ random คลิปนี้นะคะ เป็นการตัดไพ่แล้วก็อ่านครึ่งๆเหมือนเดิมนะคะ <coughs> มาดูเลย พลังงานของคุณพลังงานของเขา แต่ถ้าคุณรู้สึกว่ามันสลับฝั่ง อันนี้มันก็สามารถเป็นไปได้นะ เพราะว่าบางคนก็มี energy เป็น feminine มากกว่าคนที่เป็น masculine นะคะ ก็อาจจะมีมันคือเราอ่านแบบพลังงานนะคะ พลังงานผู้หญิงผู้ชายอะไรเงี้ยบางคนมีความเป็นผู้ชายมากกว่า ก็อาจจะมีความชัดเจนมากกว่า คนที่เป็นฝั่งพลังงานผู้หญิงก็อาจจะดูแบบอ่อนโยนมากกว่าอะไรเงี้ยแต่ว่าแต่จะกำหนดว่าฝั่งของคุณฝั่งนี้แล้วก็ฝั่งของเขาฝั่งนี้นะคะ คุณรอรับ ข่าวสาร รอรับ คำตอบการติดต่อจากเขานะคะ อาจจะต้องมีการให้เพื่อนได้เข้ามาช่วยนะ เรื่องราวของคุณกับเขานะคะ อาจจะต้องมีการให้เพื่อนเข้ามาช่วยเนาะ ตัวเขานะยังไม่พร้อมที่จะ take action แต่ว่าเร็วๆนี้นะคะ เพราะว่ามันขึ้น very soon เนาะ ตัวเขาเป็นเหมือนเด็กเด็กอะค่ะ ยังไม่กล้าเท่าไหร่ ไม่ค่อยมีความมั่นใจในเรื่องของการ take action เป็น Page of Wands อยู่ แต่ว่าตอนนี้ Page of Wands กลับหัวไปแล้วนะ คือมันหมายความว่าเขาจะโต แล้วก็จะแบบ กล้าที่จะ take action มากขึ้น แล้วก็กล้าที่จะแสดงออกมากขึ้น เพราะว่าไพ่ very soon มันขึ้นทางฝั่งเขานะคะ มันน่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการที่เขาจะ take action ในการที่จะเข้ามาหาคุณหรือว่าพูดคุยกับคุณหรือว่าสื่อสารกับคุณก็ได้ แต่ว่ามันเหมือนกับว่าเขากำลังมองหาคนที่เข้ามาช่วยเขาอยู่นะคะ หรือตัวคุณอะกำลังแบบว่ามองหาตัวช่วยนะคะ ถ้าเกิดว่าเขาเข้ามานะคะ อย่างเช่นเข้ามาดูหมอดูอะไรเงี้ย เพื่อที่แบบว่ามาดูไว้ก่อนซิว่าคนคนนี้ถ้าเข้ามาคุณจะ ควรจะทำยังไงกับเขานะคะ ควรจะพูดยังไงอะไรเงี้ยอาจจะเป็นไปได้เนาะ แต่ไม่เปิด energy นะคะ แต่ว่าเปิดเรื่องราวไปเลยเนาะWhat to waiting for it is safe for you to love คุณอาจจะเป็นคนที่แบบว่ากลัวในเรื่องราวของความรักนะคะ กลัวในเรื่องราวของการที่จะ เดินหน้าในความสัมพันธ์กับคนนี้ไหม เพราะว่าเหมือนกับ ในตอนนี้คุณยังรู้สึกว่าสิ่งที่เคยขัดแย้งกัน หรือว่าการที่คุณกับเขาเคยทะเลาะกันอะมันยังเจ็บอยู่ที่ใจของคุณอะแล้วคุณรู้สึกว่า คุณจะเชื่อคนนี้ได้มากแค่ไหน คุณจะเชื่อได้มากแค่ไหนว่าเขาอะเข้ามาครั้งนี้เขาจะไม่ทำตัวเป็นเด็กๆ แล้วก็แบบว่ามาทะเลาะหรือว่าพูดอะไรให้คุณรู้สึกเจ็บปวดใจอีกอะไรเงี้ยคุณรู้สึกว่าคุณไม่ปลอดภัย เพราะการที่คุณรู้สึกแบบนี้แหละ เขาเลยต้องหาตัวช่วยหาใครสักคนหนึ่งนะคะ เข้ามาช่วยพูด เพราะคนนี้อาจจะเป็นคนที่พูดไม่เก่งก็ได้นะคะ อาจจะเป็นแบบนั้นหรือว่าเป็นคนที่พูดแต่ว่ามันไม่ตรงกับใจเขาอะไรเงี้ย หลายๆครั้งมันอาจจะทำให้คุณและเขาเนี่ยเข้าใจผิด แล้วก็มีการทะเลาะเบาะแว้งกันเกิดขึ้นได้นะคะ ไพ่ในฝั่งของเขาเนี่ยเป็น Temperance นะ เขาอาจจะเป็นลัคนาราศีธนูก็ได้นะคะ แต่ว่าตอนนี้เหมือนเขาเยียวยาจิตใจแล้วนะ ฝั่งของเขามีปีก Angel ขึ้นทั้งสองไพ่เลยนะ ให้ดูนะคะ เห็นไหมเป็นปีกแบบนางฟ้านะคะ ดูเหมือนเขาจะเข้าหาศาสนาแล้วก็เหมือนกับว่าเขาจะ เหมือนเข้าพิธีกรรมนะ มันไม่ได้ขึ้นว่าเป็นพิธีกรรมนะทุกคน ไพ่สองใบไม่ได้หมายถึงพิธีกรรม แต่ความรู้สึกของแต่อะเหมือนเขาได้เข้าไปในพิธีกรรม แล้วมันมีเหมือนนางฟ้าหรือเทวดาอะไรเงี้ยเข้ามาโอบล้อมโอบกอด แล้วก็ช่วยเยียวยาเขาอะค่ะ ถ้าเป็นในลักษณะของ มันคล้ายๆเขาเรียก ritual เนาะ เหมือนพิธีกรรมอะเป็นพิธีกรรมแบบศาสนาคริสต์หรืออะไรอะไรประมาณเนี้ยที่แบบว่าเหมือนพิธีกรรมสารภาพบาปก็ได้อะ ชำระล้างร่างกายอย่างนี้ก็ได้เนาะเป็นอะไรลักษณะที่แบบว่ามันเกี่ยวกับน้ำแล้วก็เกี่ยวกับการที่แบบว่ามี angels เข้ามาแบบช่วยปลอบประโลมเขาอะเขาอาจจะมีการไปเยียวยาตัวเองนะคะ ในเรื่องของ ทางศาสนาก็ได้นะไพ่ไม่ได้บอกว่าเป็นอย่างนั้นแต่ความรู้สึกที่เราได้อะเซนส์ที่เราจับได้ก็คือมันเป็นประมาณนี้แล้วมันทำให้เขารู้สึกว่าเขามองเห็นสัจธรรมในชีวิต มากขึ้นแล้วก็โตขึ้นกว่าแต่ก่อนมากนะคะแล้วก็เหมือนกับอดทนรอได้ แล้วก็รู้แล้วว่าการรอในครั้งนี้เนี่ยมันเป็นอะไรที่คุ้มค่ากับการที่เขาแบบได้รอคอยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ในคนบางกลุ่มนะ แต่ว่าอาจจะเป็นเหมือนรักสามเศร้าอะค่ะ เพราะว่าตรง Temperance มันจะมีแบบ triangle อะเป็นเหมือนรักแบบมันที่อดีตที่ผ่านมาที่เขาจะต้องไปเยียวยา มันเป็นในเรื่องของความรักที่แบบว่า คนนี้รักคนนี้แต่คนนี้ก็อีกรักอีกคนนึงอะไรเงี้ยมันอาจจะมีความเจ็บปวดในเรื่องของ รักสามเศร้าเกิดขึ้นก็ได้นะคะ ตัวเขาเนี่ยที่เคยไม่ชัดเจนกับคุณเนี่ยอาจจะคบหากับคนอื่นมาแล้วด้วยก็ได้ หรือตัวคุณก็ได้ที่เป็นฝ่ายที่แบบว่ามีคนคอยคบหาอยู่ หรือตอนนี้เขาอาจจะรู้สึกว่าคุณกำลังคบหาใครอยู่หรือเปล่าอะไรเงี้ย มันเลยทำให้เขายังไม่กล้า take action นะคะ แต่เขาบอกว่ามัน worth to waiting for ว่าตอนนี้เขาโตเต็มที่แล้ว <laughs> โตเต็มที่โตเต็มวัยแล้วนะคะ พร้อมที่จะแบบว่า ต้อง take action ได้แล้วแหละ อะไรอย่างเงี้ยนางฟ้าก็แบบคอยแบบว่าทำเลยทำเลยอะไรเงี้ยนะคะ เป็นเหมือนแบบพลังงานค่อนข้างบริสุทธิ์ในฝั่งของเขานะ ดูแล้วนะ เพราะว่าไพ่ฝั่งคุณก็ขึ้นมา confirm ว่ามันปลอดภัยนะที่จะรักมันปลอดภัยนะ มีคิวปิดมากระซิบหัวข้างหูคุณ เหมือนกับคิวปิดคุยกับฝั่งทางเนี้ย คิวปิดของคุณคุยกับฝั่งคิวปิดของเขาฝั่งนี้นะคะ ช่วยไปบอกเขาหน่อย ว่ามันปลอดภัยนะ คือการที่เขากลับเข้ามาในรอบนี้เนี่ย มันปลอดภัยจริงๆนะ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ให้เชื่อหน่อย ให้เชื่อหน่อยอะไรเงี้ย ที่บอกว่า let your friend help you เนี่ย คำว่า friend help you ในฝั่งนี้เนี่ย แต่มองว่าอาจจะเป็น เทวดาที่คุ้มครองคุณกับเทวดาที่คอยดูแลรักษาเขาก็ได้นะคะ เป็นฝั่งที่แบบว่าเป็นฝั่งดีอะนะ เหมือนกับเข้ามาช่วยกัน ให้คนสองคนนี้อะ คนที่แบบเขามีใจตรงกันนะ ให้ได้แบบ เข้ากลับเข้ามาแล้วก็ได้คุยกัน อะไรประมาณนี้ นั่นคือความรู้สึกที่แบบว่ารับได้นะคะ จากไพ่Oracle นะคะ ที่ไพ่ Oracle บอกเนาะ อ่ะ มา เป็นไปได้นะ ในเรื่องของอย่างที่บอกที่ว่าเป็นรักสามเศร้านะคะ เพราะว่าเหมือนคุณเพิ่งจบออกมา แต่ว่าทำยังไงได้ล่ะ เหมือนคนคนนี้เนี่ย เป็นคนที่คุณรู้สึกว่า เจอแล้วสนิทเลย เจอแล้วรู้จักแล้วไว้ใจเลยอะไรเงี้ย คุณเคยไว้ใจเขา เพราะว่าจริงๆแล้วเขาเป็นเหมือน past life relationship อะค่ะ ไม่ได้เหมือนหรอก เขาเป็น past life relationship ของคุณ เป็นคนที่คุณเคยรู้จักมาก่อนในชาติที่แล้ว แล้วกลับมาเจอกันเพราะแรงอธิษฐานอีกครั้งหนึ่ง แต่ว่าเหมือนตอนที่คุณเข้าไปในชีวิตเขานะคะ เขายังเหมือนกับว่ามีคนอื่นอยู่ ณ ตอนนั้น มันเลยเหมือนกับว่าเขายังทำอะไรไม่ได้ หรือว่าเขายังรักคนเก่าอยู่ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เป็นไปได้ ตอนที่คุณเจอกัน อาจจะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง หรือทั้งคู่เนี่ยเพิ่งออกมาจากความสัมพันธ์ มันเลยยังแบบทำให้ความสัมพันธ์ยังไม่ชัดเจน แต่ตอนนี้มองดูว่าคุณอะ เหมือนกับ จบสถานการณ์ในเรื่องของรักสามเศร้านี้แล้ว คือคุณแบบไม่ยอมที่จะไปเป็นตัวเลือกให้กับเขา เพื่อที่จะไปเป็นเหมือนรักสามเศร้าอย่างที่บอก ตัวเขาเองเนี่ยก็เหมือนกับว่า มี2ประเด็นนะคะทุกคน ประเด็นแรกเขา มีคนอื่นอยู่แล้วนะคะ เพราะว่าไพ่ The Empress ขึ้นฝั่งเขา ถ้าเขาเป็นผู้ชายนะ คือ The Empress ขึ้นฝั่งเขา แต่ถ้าเขาเป็นผู้หญิงก็คือเขาพร้อมที่จะเป็นแม่หรือว่าเขากำลังมีลูกหรือว่ากำลังจะแต่งงานกับใครไหมนะคะ อันนี้คือมี2ประเด็น ถ้าประเด็นแรกที่เขามีคนของเขาอยู่แล้วที่อยู่ที่บ้านนะคะ เป็นแม่ของลูกหรือว่า มีอะไรที่แบบว่า settle down ไปแล้วอะ เขารู้สึกว่าคนคนนี้ดี เป็นคนที่แบบว่าเป็นแม่ของลูกให้เขาได้ แต่ว่า passion อะ มันติดอยู่ที่คุณอะความรู้สึกแต่เป็นอย่างนั้น คือมันเป็นอารมณ์สองอารมณ์ คือคนหนึ่งก็รักในลักษณะที่ว่ารักแบบ คนนี้เป็นแม่ของลูก เป็นอะไรที่แบบเป็นคู่ชีวิต แต่กับคุณอะมันเป็นเหมือนแรงดึงดูดอยู่ตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันเป็นความรักที่แบบว่ามันมี passion มันมีแรงดึงดูด เพราะว่าคุณกับเขาอะมันเป็นแบบ past life relationship กันมาอ่ะ เดี๋ยวเรามาขยายไพ่ดีกว่าเนาะว่า คนนี้นะคะ เป็นคุณหรือว่าเป็นเขาเนาะ โอ๊ยไม่เอาดีกว่า เอาอ่านไปเลย อ่ะ มา Devil นะคะ Retreat นะคะ โอเค ตัวคุณเหมือนกับว่าคุณ อย่างที่บอกเราเป็นเหมือน past life relationship ใช่ไหม เป็นเหมือนกรรมนะคะ ในบางคนบางกลุ่มนะ อาจจะเป็นคู่กรรมนะคะ เป็นเนื้อคู่ที่เป็นแบบคู่กรรม ก็คือติดตามกันมาเพื่อที่จะมาชดใช้ให้กัน คุณรู้สึกว่าคุณอะเป็นคู่กรรมของเขา เขาเป็นคู่กรรมของคุณ คุณรู้สึกว่าคุณมาเพื่อที่จะชดใช้ให้กับเขา ส่วนตัวเขานะคะ ยังเหมือนกับว่ายังสับสนในชีวิตอะดูไพ่ดูงงๆดูสับสนเนาะคือเหมือนเขาไม่หนึ่งไม่รับ offer ของคุณไม่สนใจนะคะไม่สนใจในความรู้สึกของตัวเองจริงๆความรู้สึกที่แท้จริงมันเลยทำให้เขาเนี่ยหนีเข้าไปอยู่คนเดียวนะคะทิ้งคนที่เป็น The Empress คนนี้ด้วยหรือ The Empress คนนี้จริงๆแล้วเป็นคุณก็ได้นะถ้าคุณเป็นคนที่แบบว่ามีความสัมพันธ์กันแล้วก็อยู่ด้วยกันอะไรอย่างเงี้ย เขาอาจจะ ทำตัวเองเหมือนไม่ได้สนใจใครไม่ได้สนใจโลกไม่ได้สนใจในความรู้สึกอะไรเงี้ยค่ะทั้งที่จริงๆแล้วเนี่ย เขาอะมีอะไรอยู่ในใจแต่ว่าไม่ได้บอกอย่างที่บอกคือเป็นคนที่แบบ ไม่กล้า take action อะแต่ว่า very soon เขาขึ้นไงเหมือนกับว่าไพ่อันเนี้ยเป็นไพ่ปัจจุบันแล้วก็เหมือนเราอ่านอดีตลงมาเรื่อยๆเลยเนาะ เขามีการเงียบหายไปนะคะเป็น treatment เป็น silent treatment เหมือนกับเงียบหายไปเพื่อที่จะแบบ กลับเข้าไปอยู่โหมดของตัวเองคนเดียวอะไรอย่างเงี้ย คุณรู้สึกว่าตอนนี้คุณก็อยู่ได้แล้วนะ ตอนนี้คุณอยู่ได้แล้ว เหมือน <laughs> ความรู้สึกทั้งคู่อ่ะ คนนึงความรู้สึกเพิ่มขึ้นเรื่อยๆไปเป็น10ส่วนอีกคนนึงความรู้สึกลดลงไปเป็น0นะคะ ฝั่งคุณอะเป็นความรู้สึกที่ว่าลดลงไปเป็น0ฝั่งเขาเพิ่มขึ้นไปเป็น10มันเป็นแบบเนี้ย มันคือ energy แบบสลับกันแบบนี้ คุณรู้สึกว่าการที่เขาไม่ได้คิดถึง คุณไม่ได้คิดถึงเขาแล้วในชีวิตประจำวันอะการที่คุณใช้ชีวิตอยู่ได้ด้วยตัวเองอะไรเงี้ย มันเป็นเหมือนความสุขที่คุณแบบเหมือนเดทตัวเองเลยเนาะ เหมือนฮันนีมูนกับตัวเอง คุณไม่จำเป็นต้องมีเขาก็ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ นี่คือความรู้สึกของคุณเนี่ย คุณแบบว่าไม่เป็นไรนะ คือรักครั้งเนี้ย คือคุณไม่ได้ คุณถือว่าคุณไม่ใช่คนที่สูญเสีย แต่เขาต่างหากเป็นคนที่สูญเสีย คุณพร้อมที่จะให้โอกาสเขา คุณรักเขา คุณพร้อมที่จะให้ความมั่นคงให้ทุกอย่างกับเขา แต่เขาไม่สนใจ เขาไม่ take it อะค่ะ เขา take it for granted อะ เอาไปแบบเหมือนเป็นของตายในสิ่งที่คุณทำให้ หรือว่าความรู้สึกดีๆที่คุณทำให้ คุณเริ่มรู้สึกในสิ่งนี้ คุณสัมผัสได้ว่าการที่คุณทำอยู่ให้เขาทุกๆวันอะคือมันไม่ถูกต้องอะไรเงี้ย คุณก็เลยเหมือนกับ คือคุณเห็นสัญญาณไม่ดีอะคุณก็เลยหยุดนะคะ หยุดในการทำงานในความสัมพันธ์ แล้วก็หันหลังให้กับเขา เขารู้สึกถึงอารมณ์นี้ได้นะ เขารู้สึกถึงอารมณ์นี้ได้ ว่าคุณเหมือนกับว่าไม่ได้สนใจเขาแล้วนะคะ คุณ codependency นะ เหมือนกับว่าคุณเองก็ รู้ว่าตัวเขาเนี่ยเหมือน addiction อะไรบางอย่างนะคะ ยังอยากโสดหรือว่ายังอยากจะ ทำงานนะคะ หรือว่าเขาทำงานมากเกินไป สนใจงานมากเกินไปอะไรเงี้ย มันเลยทำให้คุณรู้สึกว่าสิ่งที่คุณทำให้เขาเอาไปเป็นของตาย คุณก็เลยหยุดนะคะ ในการที่จะ ทำงานในความสัมพันธ์ ตัวเขาเองกลับกลายเป็นว่าชะงักอะว่าเอ้ยเกิดอะไรขึ้นทำไมคุณแบบไม่รันฟันเฟืองนี้ต่อไปอะไรเงี้ย พอจากหลังจากที่คุณออกมาจากความสัมพันธ์กับเขาแล้วนะ คุณดูดีมากนะคะ ดูดีมากอยู่ในอารมณ์ที่แบบว่ารักตัวเอง เป็นคุณคนใหม่ หรือว่าเป็นคุณคนเดิมนี่แหละ ที่แบบว่ากลับมาเป็นตัวของตัวเอง แล้วก็อยู่ใน คือดูแลตัวเองได้ดีมากนะคะ ไม่ว่าจะรูปร่างนะคะ เสื้อผ้าหน้าผมอะไรเงี้ย คุณอาจจะมีการแต่งตัวใหม่นะคะ ใส่เสื้อผ้าที่สีสันฉูดฉาดมากขึ้นนะคะ มีการท่องเที่ยว หรือว่าทำงานนะคะ ลงทุนทำอะไรสักอย่าง เพราะว่ามันมีเรื่องของเงินอะไรเข้ามาอยู่ด้วย คือภาพลักษณ์ของคุณดูดีมาก แล้วมันเหมือนกับว่า คุณแบบ ดูน่าเชื่อถืออะสำหรับคนทั่วไปด้วยอะไรเงี้ย เหมือนคุณทำธุรกิจอะไรสักอย่าง อาจจะเป็นธุรกิจเสริมความงามไหมอะไรเงี้ย ที่เกี่ยวกับเรื่องความสวยความงามอะไรเงี้ยค่ะ แล้วมันมีเงินขึ้นมา เนาะ แล้วก็มันทำให้คุณเนี่ยมีชื่อเสียงด้วยนะ หรือว่าคุณอาจจะเป็นเหมือนกับ ยูทูบเบอร์ไหมที่แบบว่า ได้เงินอะไรอย่างเงี้ยค่ะได้เงินจากการทำยูทูบเบอร์ด้วยก็ได้เนาะส่วนตัวเขาเนี่ยพอเห็นคุณแบบนี้ใช่ไหมตัวเขา ติดนะติดอยู่กับความรู้สึกเดิมๆ ติดกับอารมณ์ที่ยังแบบว่า ยังเป็นอารมณ์ที่เพิ่งเริ่มต้นกับคุณอะ flirt กันจีบกันอยู่เลยอะไรเงี้ยยังอยากกลับเข้ามาจีบคุณอยากกลับเข้ามา flirt คุณอีกเพราะคุณค่อนข้างดูดีนะคะเนี่ยคุณเป็น The Fool คุณโสดด้วย ตัวเขาเป็น10 ดาบเห็นไหม ตัวคุณเป็น The Fool เห็นไหมภาพสีแค่สีของภาพทั้งสองใบก็แปลกแล้วใช่ไหมคะตัวคุณเนี่ยเป็น The Fool นะคะใช้ชีวิตไปเรื่อยๆใช้ชีวิตแบบโสดๆใช้ชีวิตแบบไม่กลัวอะไรแล้วนะคะส่วนตัวเขาเนี่ยนอนเป็น10 ดาบเลยคิดมากคิดเยอะนะคะไม่รู้ว่าจะเอายังไง จะหาหนทางไหนกลับมาหาคุณให้ได้อีกครั้งหนึ่งอะไรเงี้ย นอนเป็น10 ดาบแบบดาบแทงอยู่ข้างหลัง คือว่า สิ่งที่เขาเคยทำกับคุณสิ่งที่เขาเคยพูดกับคุณหรือว่าสิ่งดีๆสิ่งดีๆต่างๆของคุณเนี่ยแหละกลายเป็นดาบเข้ามาทิ่มแทงตัวเขาเองเพราะเขาไม่เคยเอามันมาเป็น สิ่งสำคัญหรือว่า appreciate อะค่ะไม่เคยชื่นชมกับสิ่งที่ตัวเองเคยมีแต่ตอนนี้สิ่งเหล่านั้นหายไปหมดแล้วเขาก็เลยเหมือนกับว่าสิ่งเหล่านี้คอยทิ่มแทงจิตใจเขาอยู่ตลอดว่าคล้ายๆว่าสมน้ำหน้าสมน้ำหน้าอะไรเงี้ยคำสิ่งดีๆของคุณต่างๆแบบคอยสมน้ำหน้าเขา angel อะไรก็แบบเข้ามาช่วยอะไรเงี้ยให้เขาเพื่อที่จะให้เขาได้ตื่นคุณปลดปล่อยตัวเองได้นะคะคุณออกมาจากสถานการณ์นี้แล้ว ไม่ว่าคุณจะมีเขาหรือไม่มีเนี่ยตัวคุณอะก็คือแบบอยู่ได้นะคะคุณเหมือนผ่านบททดสอบในเรื่องของการ รักตัวเองการอยู่ได้ด้วยตัวเองอะไรอย่างเงี้ยคุณเป็นอิสระไพ่คือแบบขึ้นมาแบบชัดมากเห็นไหม Free yourself กับ The Fool ขึ้นมาพร้อมกันอิสระทั้งทางกายอิสระทั้งทางใจ คือมันคุณลิ้มรสชาติของคำว่าอิสระได้ครบ ทั้งสองด้านแล้วอะคือแบบกายฉันก็ไม่มีใครมาเกาะแกะมาข้องแวะจะไปไหนก็ได้ทำอะไรก็ได้แต่งตัวยังไงก็ได้นะคะไม่ว่าวันนี้จะอ้วนพรุ่งนี้จะผอมก็ไม่มีใครมาว่านะ ใส่เสื้อผ้าอะไรก็ได้นะคะอยากจะแต่งนั่นแต่งนี่ก็ไม่มีใครมาบ่นอะไรเงี้ย Free yourself ด้วยนะยิ่งแบบ ปลดปล่อยตัวเองจากความรู้สึกได้ด้วยโดยการที่แบบ ไม่ได้มานั่งคิดถึงเขาตลอด 24 ชั่วโมงเหมือนแต่ก่อนอะไรเงี้ยไม่ต้องมานั่งคิดว่าเขาจะคิดยังไงหรือว่าเขาวันนี้เขาทำอะไรอะไรเงี้ยคือแบบคุณเป็นอิสระ ทางความคิดด้วยจากเขาอะ มันเลยทำให้เขาแบบคิดเยอะคิดหนักมากนะคะมีการขอพรมีการอธิษฐานเพื่อที่จะแบบว่าขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆเนาะถ้าคุณเป็นคู่ของเขาเนี่ยขอให้แบบ ขอให้คุณกลับมาอะไรอย่างเงี้ยเป็นการขอนะคะ เป็นการขอเป็น calling your soulmate เนาะมันเหมือนกับว่าเขาโดนดูดวิญญาณออกไปด้วยคุณออกไปจากชีวิตเขาก็เหมือนวิญญาณของเขาออกไปด้วยเพราะตอนที่คุณอยู่อ่ะเขาเหมือนอาจจะเขาแบบ feel stable มากนะคะเติมเต็มคุณอาจจะเข้ามาในชีวิตเขาแล้วเขารู้สึกแบบเติมเต็มแล้วเขารู้ดีว่าคุณคือสิ่งที่เขาแบบรอคอยแต่เขาก็อย่างที่บอกคือเขา take it for granted คือเขาไม่เห็นคุณค่าในสิ่งที่เขามีเขาคิดว่ามันจะอยู่ตลอดไป เขาเชื่อมั่นแล้วเขาก็แบบมั่นหน้ามั่นใจมากเกินไป ไม่เคยสนใจคุณไม่ทำงานในความสัมพันธ์นะคะ จนทำให้คุณเนี่ยต้องเป็นฝ่ายที่เดินออกไป และตอนนี้ฝ่ายที่ติดอยู่ในความสัมพันธ์นั้นคนเดียวก็คือฝ่ายเขานะคะ อ่ะ มาดูกันต่อ โอ้ คนหนึ่งได้1ดาบ คนหนึ่งได้10ดาบ เอ้ย คนหนึ่งได้1ไม้ คนหนึ่งได้10ไม้ เห็นไหม ตัวคุณอ่ะเหมือนกับมีการได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะคะ ได้มีการ take action ได้รับข่าวดีเนาะ ได้มีงานใหม่ๆ หรือว่าได้เงินที่แบบว่ามันหามาได้แบบ ได้งานที่มันหาเงินได้ง่ายอ่ะ เห็นไหม แค่ถือมาอันเดียวก็คือมีใบขึ้นแล้ว แต่ตัวเขาดิถือตั้ง10อันนะคะ ทำงานหนักมาก ไม่ว่าเขาจะทำงานหนักในความสัมพันธ์ที่เขาเป็นอยู่หรือว่าทำงานหนักในชีวิตประจำวันของเขาอ่ะ คือเขาเหมือนมีภาระที่แบบว่าเขาจะต้องแบกแล้วดันมันไปให้ถึงบ้าน อยู่ทุกวันอะไรอย่างเงี้ย มันเป็น <laughs> เนี่ยหลังจากที่คุณแบบ separation กับเขานะ คือแบบชีวิตคุณดีขึ้นมานะคะ ตอนนี้เขาอย่างที่บอกมีปัญหาเรื่องการเงินนะคะ ภาระเยอะ จับจ่ายใช้สอยคือแบบไม่พอเลยอะ financial and career ในฝั่งของเขาคือต้องซ่อมแซม ส่วนคุณเป็นช่วงเวลาของการ ได้พักผ่อนจากการแยกตัวออกมาจากเขา separation time apart from your partner is on the horizon นะ คุณยังไม่พร้อมที่จะพูดคุยกับเขานะคะ แต่ตัวเขาพร้อมมากนะ อยากให้คุณกลับมานะคะ ถ้าเมื่อไหร่ที่เขาแบบว่าซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอ <laughs> ในชีวิตของเขาได้ อย่างเช่นเรื่องเงินนะคะ และการงานเนี่ย เขาพร้อมที่จะกลับมาขอให้คุณแบบอยู่กับเขาตลอดไปเลยได้ไหม อะไรอย่างนี้เลยนะคะ คือจาก10ไม้อะ คือเขายอมทำนะ ยอมทุกวิถีทาง ดูเหมือนเขาจะยอมคุณแล้วแหละ ถ้าเกิดว่าครั้งนี้เขามาขอโอกาสนะ แต่ว่าเขาน่าจะแบบขอโอกาสขอให้คุณแบบอยู่กับเขาอะ แต่คุณเหมือนไม่พร้อมเลย คุณรู้สึกว่าไม่อยากกลับไปอยู่จุดเดิมนะจุดนั้น กว่าคุณจะเดินทางออกมาอยู่เส้นทางที่มันมีความสุขแบบนี้ได้ด้วยตัวเองอะ คือแบบมันไม่ง่าย มันอาจจะใช้เวลาหลายปีนะคะ Playfulness นะ แต่ว่าเขาบอกว่าให้คุณแบบ อย่าเพิ่งทิ้ง อะไรแบบนี้ได้ไหม อย่าเพิ่งทิ้งเขาหรือว่าทิ้งความสัมพันธ์นี้ไปก่อนได้ไหม ให้ playfulness นะคะ to recapture romance allow your inner youthful นะคะ spirit of fun to shine ในฝั่งของเขาคือ you deserve love แต่เขาก็ไม่ห้ามนะ ถ้าเกิดว่าคุณคิดว่าคุณจะมีคนอื่นแล้วคนอื่นน่ะ ดูแลคุณได้ดีกว่าเขา เขาก็โอเค คุณก็เหมาะ แล้วก็คู่ควรที่จะได้รับนะคะ ได้รับครอบครัวที่มีความสุข หรือว่าคนที่แบบพร้อมดูแลคุณอะ ในเรื่องการเงินการงานอะไรเงี้ย you deserve love อะ you are lovable คือเขาบอกว่าคุณพร้อม คุณเหมาะ คุณสมแล้วที่จะได้รับความรักอะไรเงี้ย แต่ไพ่ก็ขึ้นในฝั่งของคุณบอกว่าให้เล่นๆไปก่อนนะ อย่าเพิ่งไปจริงจังอะไรเงี้ย เพราะว่าไพ่เขาอาจจะมีเซอร์ไพรส์ก็ได้เนาะว่าจริงๆแล้วเนี่ย คนที่คุณรอคอยอ่ะก็คืออยู่ในใจคุณนั่นแหละ คุณรู้ดีที่สุดว่าใคร คือคุณรู้อะแต่ว่านะ คือเหมือนกับว่าคุณคบกับใคร คุณไปเจอใคร คุณไปเดทใคร คุณก็ยังนึกถึงหน้าคนคนนั้นอยู่อะไรเงี้ย ถ้าเกิดว่าเขายังอยู่ในใจ ยังวนเวียนอยู่ในความคิดนะคะ อาจจะไม่ใช่ทุกวัน อาจจะไม่ใช่ตลอดเวลา แต่มันเป็นบางช่วงที่คุณแบบว่ายังคิดถึงคนคนนี้อยู่ผ่านไป 3-4 ปีอะ คนคนนี้ก็อาจจะเป็น this could be the one ก็ได้เนาะ ก็ยังไม่อยากให้ปิดฉาก เพราะว่าวันนี้เราแค่มาอ่าน random ไม่ได้แปลว่าเราจะมาอ่านบทสรุป เราแค่มาเช็คพลังงานเฉยๆว่าพลังงานคุณพลังงานเขาเป็นยังไงนะคะอ่ะมาดูสรุปกันดีกว่านะคะ ว่าสรุปไพ่วันนี้จะเป็นอะไร อู้ Two of Cups ไพ่ดีนะ ไพ่ The Magician กับไพ่อันเนี้ยมันมาคู่กันแต่มองว่า ถ้าเกิดว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งใช่ไหมเหมือนกับแบบว่า เล่นแร่แปรธาตุได้ คือแบบ เอาพูดง่ายๆ คือ self sabotage คือแบบว่า หลอกตัวเองนะคะ การ กด ตัวเองไม่ให้รู้สึกหรือว่าการกดหรือว่าปกป้องตัวเองมากเกินไปเนี่ย สิ่งเหล่านั้นดูเหมือนว่าจะเริ่มหายไปแล้วนะ เหมือนคุณจะค่อยๆผ่อนคลาย ก่อนหน้านี้คุณอาจจะแบบว่า เขาเรียกอะไรนะ สร้างกำแพงนะคะ สร้างกำแพงไม่ให้เขาเข้ามาอะไรเงี้ย แต่ว่าเหมือนกับคุณจะเริ่มใจอ่อนนะ ดูว่าจะใจอ่อนแล้วก็จะมีการได้กลับมา reconcile นะ แต่ว่านะคะ อาจจะได้มาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ เพื่อที่จะได้แบบว่า มาพูดคุยนะ เนี่ย คุณจะมีอารมณ์ที่ดีขึ้น คุณจะมีแบบอารมณ์แบบ playfulness คุณอาจจะไม่พร้อมจริงจัง ไม่พร้อมไกล่เกลี่ย แต่ว่าโอเค คุยได้ละ ถามลักษณะในการถามไถ่ มันทำให้เขาเนี่ยอาจจะมีความหวังขึ้นเนาะ เนี่ย เพราะว่าเขาขึ้นไพ่10ถ้วยนะคะ ในฝั่งของเขา มองว่าตัวเขาเนี่ย กำลังทำงานหนัก เพื่อที่จะ รอใครสักคนหรือคุณนั่นแหละนะคะ ที่เป็นความหวังของเขาในอนาคตอะเพื่อที่แบบจะได้กลับมาเจอกัน เนี่ย รอการกลับมาเจอกัน แล้วเขาแบบว่าพร้อมอะตอนนั้นการที่เขากลับมาเจอกับคุณอะคือเขาต้องพร้อม พอเขาพร้อมเสร็จอะมันก็จะมีการ confession นะ คือแบบสารภาพรักนะคะ ความรู้สึกของคนทั้งคู่จะเท่ากัน คนนึงให้คนนึงรับนะ จะไม่มีใครที่แบบว่าได้ไปมากกว่ากัน เหมือนก่อนหน้านี้นะเขาจะให้คุณนะในสิ่งที่เขาไม่เคยให้นะคะ สิ่งที่คุณเคยแบบอยากได้คุณก็จะได้นะคะ โอเค ก็ประมาณนี้นะคะสำหรับวันนี้random ของ คนรักนะคะ ที่แบบว่าไม่ได้คุยกัน แล้วก็แบบว่าเรามาอัปเดตพลังงานคุณและเขานะ มองว่า Two of Cups ก็น่าจะเป็นคำตอบแล้วแหละไม่ต้องเปิดไพ่เพิ่มแล้ว คือไพ่ดีงามนะคะไพ่จบสวย แล้ว intention ในฝั่งของเขาคือแบบเหมือนคล้ายๆว่ายอมแล้วนะคะ แล้วก็ความคาดหวังคือพร้อมที่จะ commit นะคะ เป็น10ถ้วยนะ กลับมาเจอกันได้ให้แบบว่าความรู้สึกดีๆมาได้กลับคืนมาอีกที เนาะ โอเค ก็ประมาณนี้นะคะสำหรับ คลิปนี้ชอบไม่ชอบยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้กับแม่หมอด้วยนะคะ ถ้าตรงไม่ตรงก็อย่าเอาไปคิดมากคิดเยอะเนาะ เพราะว่าอย่างที่บอกมันเป็นการอ่านโดยรวม general แล้วก็ไม่ได้แบบ specific ว่าเป็นเรื่องของใคร แต่ถ้าคุณชอบแล้วคุณแบบชอบพลังงานชอบอะไรอย่างเงี้ยก็เอาไปนะคะ เอาไป manifest นะคะ ให้ตัวเองได้รับพลังงานดีๆ แล้วก็ได้สมหวังในเรื่องของความรักไวๆด้วยเนาะ โอเคสำหรับวันนี้ไปก่อนแล้ว บ๊ายบายค่ะ